มันบ่จักดอก
อืม
บ่จัก
คอยอยู่บ่จักเจ้า
จักกันนั่นแหละ
บ่จักยังลุงพอเลยคอยบ่จักเจ้า
บ่
ไปปีนั้น
ลืมแล้วเนี่ย
แต่งวง
น้องไป
น้องวง
นั่น
บักพี่บ้าน
นั่นนั่น
บักพี่บ้าให้
พี่ว่าเนาะ
เอ้า ป้ามันเป็นพี่บ้านเลยโอ้ยเชื่อคนเฮา
อย่าตามมัน
เออ
ได้แล้ว
กดชดนี่มันบ่สุจริตเลย
เท่านั้นเราเชียวไปว่าหัน
ได้ละ
เห็นบ่
ผู้ดีผู้ชั่ว
เอ็นเลย ทึกเชียวก็ว่านะ
บ่
ดิ้นโชว์ไปดงยาไหนก็ยาไหน
บ่ถือ
เอ้ยโกยา
บ่ถือบ้านถือเมืองเรือนไม่เท่ามันฟังแต่ว่าก็
เอ้ย
เออเฮาเห็นได้ มันต้องคือเม็ดเขาเนาะ เออลุงเนาะมันมีตัวรีบเม็ดเขามันบ่แม่น เบ่งบ่ได้ห่วงหนึง ลูกแม่เดียวมันก็ มันหลายอัน
ยังไม่ว่าแล้ว
เออ ผู้ตึงผู้มากมันเป็นนั่นผู้เฒ่าผู้เฒ่านั่นว่าทึก